ก็ไม่ดีเหมือนกันครับพี่ ผมจ่าย1 AP ครับ ลงโอชโกะจังครับ เราผ่านได้เลยครับ
จั่วครับ ใจหนึ่ง
ผม
ลงคุโรซาโกอิจิกิ
อุ้ยยิโกะคุงกลับมาเถอะนะ
เออไม่แก้ชื่อให้กูอีกแย่จัง หาละ
จั่วครับ
เคาน์เตอร์ครับใจหนึ่งเกตดี
อุตส่าห์รอให้แก้ชื่อไม่มีใครแก้ชื่อผมเลยผมเศร้าว่ะ
ยังได้พี่ยังได้อยู่ เรียกเพราะพี่ไว้ในคลิปแล้ว
ชีวิตช่างน่าเศร้าพี่
เฮ้ยตอนนี้ว่าบาง
ซื้อยุจังครับ skill ซื้อยุจังครับจั่วทิ้งครับ
สรุปพี่เต้นจะลง ไม่แข่ง ไม่ เราต้องส่งดีเจ
ตัวประกอบหัวส้ม
เฮ้ย ผมประกอบอะไรครับพระเอก
หมายถึงคนนี้ตัวประกอบหัวส้มครับ
โอชิโกะจังครับผ่านครับ
ยังไม่หลอนครับพี่
จั่ว ใจหนึ่ง ลง
ลงเจอพี่นะ
พระราชวังวิญญาณ
เฮ้ย
ลงมาตั้งแล้วก็สั่งใช้จับนอนดู top ถ้าเกิดว่าเป็นหน่วยศูนย์สามารถโชว์แล้วเอาขึ้นมือได้ถ้าไม่ใช่ไว้บนหรือทิ้งก็ได้แล้วแต่
เฮ้ยแล้วแต่เลยพี่
ใช่เพราะงั้นใช้เลยครับ ดูหน่อยฮึบ
เฮ้ย เออ
เป็นหน่วยศูนย์ครับโชว์แล้วขึ้นมือ
ผมไม่เห็นน่ะ <laughs> โอเคครับ
ใจหนึ่งครับ อ่ะลงคนนี้เมื่อลงดู top ไว้บนหรือไว้ล่าง
ดูได้เลยครับ
ไว้บนแล้วกันครับ
โอเค
ผ่านเลยครับ
เอาเริ่มจบครับ อืม ผมขอเอ็กต้าต่อกันแล้วนะครับ
เชิญครับผม
อืม ซื้อจังคือเวนนะครับ
รีบจังครับ
มือผมไม่มีอะไรเรียกว่าก็ดีแล้ว <laughs> จุดหนึ่งครับลงโอชาโกะจังครับ จุดหนึ่งครับลง จำชื่อไม่ได้น่าเสียดาย เมื่อกี้ครับจุดทิ้งครับ
จำชื่อไม่ได้เลย
จิโร่เคียวกะ
จิโร่จัง
จิโร่อ๋อ เออนึกออกแล้ว
<laughs> นึกออกแล้ว ตีครับ1,500ซื้อจังผมขอใบนี้ครับ
ได้เลยครับ ไปง่ายไม่เลื่อนเอ้ย
ผมชอบใบยากครับผมชอบเล่นของยาก
final ออกมาเป็นแรกคิว
เอ้ย ต้องไปสุดท้ายครับ
จั่วครับ โอเค
เด็กมีแต่ผู้หญิงหรือไงเนี่ย
เลื่อนอิจิโกะกับอิจิโกะขึ้นหน้าครับ
เอ้ยคุณจะมาตีผมเหรอ
ใช่แล้ว
ผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลยนะครับ
ใจหนึ่งครับ ลงอิจิโกะอีกใบหนึ่ง สองแล้วเป็นเด็กอิจิโกะอิจิโกะเต็มเลยนะ ใจหนึ่ง
เด้งหน่วยศูนย์ไม่ใช่เหรอ
ลงครับ <laughs> เออเด้งหน่วยศูนย์ไม่ใช่เหรอวะ คนนี้บอกว่ามันลงดู top 4ใบเรียงไว้บนตามใจชอบครับ
ขอดูด้วยดิครับ
ไม่ได้ครับผมดูคนเดียว3ใบอีกใบหนึ่ง ดู top 4เรียงตามใจชอบ เรียงตามใจฉัน
ตามใจผมแล้วกันพี่
เฮ้ย
ยืนอยู่นะ
โอเค อย่างนี้แล้วกัน โอเคจากนั้นใช้พระราชวังวิญญาณครับดู top ว้าวบังเอิญจังเป็นหน่วยศูนย์ด้วย
แม่คำพูดที่คุณคุ้นยังไงไม่รู้
ใจหนึ่งลงครับ อ่ะบิดครับ
เอ้ย
แม่บังเอิญจังเป็นหน่วยศูนย์ด้วย
เต็มไปหมดเลย
1,500ตีครับ
เลือกไปที่ชอบเลยครับ
ใบล่างครับมันอยู่ใกล้มือดี
แกนครับขึ้นมืออีดาคุง
อ่ะ1,500ครับ
เข้าเลยครับ
เอาใบนี้ครับผมเปลี่ยนลม
เปลี่ยนลมแล้วครับ special แล้วครับนั่งไงจริงด้วย จริงครับ
ผ่าน
อุ้ยผมหาคนนี้มานานเพื่อที่หายไปเข้าเทิร์นเดียวครับ
โอ้มายิงเลย
น่าดิจู่ๆโอ้โหโดนยิงเลยอะไรวะ
ขึ้นครับ
อันนี้เด็กกูเวอร์ชันแบบนะ
แม็กเดกู
ใจหนึ่งครับลงคามินารีครับ
โอเคปะครับไปเลย
ใจหนึ่งครับ ลงครับ โอชโกะจังครับเลด
เอ้ย
skill โอชโกะจังครับสามารถทิ้งมือที่เป็นห้อง A 2ใบได้ครับที่ไม่ใช่อิซึคุคุง หรือใน turn ตัวเองสามารถจ่าย1 AP ได้ครับผมขอเลือกจ่าย1 AP เพื่อลงอิซึคุคุงจากหลุมครับ
ได้ครับ
ลงครับ
ให้เกม
โอเค แล้วก็เป็นการ
มี
impact
Impact Cancel ครับแล้วก็ 4,000ขึ้นห้ามบล็อกครับ
โอเค ครับผม โอ้ยแย่จังเลยบล็อกไม่ได้เลย
โอชโกะจังครับ
เลือกครับหนึ่งใบ
เบอร์บนครับ
ใบนี้ครับ
ใช่ครับ
คันเลือกครับโดด2-1จากหลุมมีปะวะ ไม่มีด้วย
เอ้ยดีจังเลย ซื้อจังครับ1,500ครับ
ดันไม่ตาย
อ่ะเข้าครับ
ใบล่างครับ
ฮึบไม่มี ทำไมไม่มาก่อน
โอชโกะจังครับ3,000ครับ
อ่ะบล็อกครับ
อ้าวบล็อกแล้วครับ
ใช่ครับ
ผ่านครับ
เข้า turn จั่วภัย
นี่ไปแล้วผม
ใช้คำว่าตัวให้ด้วยตำรวจเข้าเลย
เลื่อนคนนี้ขึ้นหน้า
ตำรวจคอมเมนต์
บิดครับเอฟเฟกดูอันนี้ ทิ้งเลยครับ
ได้ครับบิดใช่ไหมครับพี่เดี๋ยวผมเก็บกันเลย
เฮ้ย เหมือนกันครับดู เป็นหน่วยศูนย์ครับเอาขึ้นมือไหม
นี่
ใจหนึ่ง ลงครับ ใจหนึ่ง เรียนเลยครับ
เฮ้ย
คนที่บอกว่าเมื่อลงมา ยิง 2,500 แถวหน้าอีกฝ่ายครับแต่เราสามารถรีมูฟหน่วยศูนย์เพิ่ม1ใบเพื่อเพิ่มขอบเขตทลาย 1,000 นะครับผมขอรีมูฟ2ใบ
คือค่า1,500ใช่ไหมครับ
เพื่อค่า 4,000 ครับ
ผมบอกข้ามมันได้
<laughs> ผมก็ค่า 1,500 ผมก็เกินไปหน่อย
นี่ แต่ก็ได้พัน
ถ้ารีมูฟหน่วยศูนย์แล้วจะเป็นบวก 2,000 ได้
เฮ้ยคุณจะเลทอีกครั้งหนึ่งเหรอครับคุณไม่มีฐานนะครับ ใช่
ไม่ผมกำลังคิดว่ามันจะเล่นทางไหนดีครับ
ผมแนะนำตีลังกาเลยนะครับ
เฮ้ย ใจหนึ่ง ลงอีจิกวข้างหลังครับ
เฮ้ยทำไมลงหลังอะครับ
ผมปอดครับเดี๋ยวตาย
เฮ้ยแต่ผมได้ผมไม่มี special เลยทีเดียว
4,000 ตีครับ
เฮ้ย4,000เหรอครับ ผมให้เลยครับ
ใบกลางครับ
ใบกลางแม่มองยากซะด้วยสีเหลืองล้วนเลย เก็ตครับขึ้นมือ
คนนี้ 2,000 แต่บอกว่าเมื่อตีเราสามารถรีมูฟหน่วยศูนย์จากมือเพื่อบวก 2,000 ได้ครับ ตีมูฟครับเป็น 4,000
ซื้อจังบล็อกครับ
ผ่านครับ โอเคผ่านครับ
กระเดินจบครับ
ไม่
เดกุขึ้นครับ
คนนี้
คามิยาริขึ้นครับคามิยาริใน
มีโดย
turn ครับ ใน turn เองบวก1,100ครับ
โอเคครับ เก่งเก่ง
ชิโร่จังครับ skill ครับจั่วทิ้ง เยอะไปนะบางที ขอดูหลุมสักครู่ครับ
แล้วคุณจะโดดเด็กกุยแล้ว
แม่ไม่มีเลย เจอหนึ่งครับลงซื้อจังครับจั่ว
ใจสองเกม ครับ
จอทิ้ง
ทิ้งครับ
นี่
เย้อีดาคุงเต็มเลย <laughs> ไปถึงโยนมือ
อีดาคุงครับ
เล่นครับเคาน์เตอร์
battle ครับ
ได้เลยครับ
เดกุเปิดเลยครับเอ้ยอย่าเพิ่งคามินารีครับ4,000ครับ
ติดใจ
เข้าก่อนครับ
ไปที่2นับจากล่างครับ
ใบนี้ ฮึบเลดครับ
ได้
เลดได้ เอฟเฟกต์มาลงมาครับโม2
skill ไว้ทุกคนของผมบอกว่ากันครับเดกุไม่โดนเลือกครับผม
อ่ะกันเดกุโอเค นับลงมานะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ใบ
หลุดมาก
แต่ว่ายิงเดกุไม่ได้
ผมจะปกป้องเดกุเอง
เพราะว่าฉันมาแล้วยังไงล่ะ เฮ้ยเปิดตัว
เอาชิวะ
เฮ้ยเปิดตัว
ไม่ตามเดกุยากชิบหายเลยพี่
อ่ะรีมูฟก็ได้ครับรีมูฟ1 2 3 4 5 6รีมูฟ6ใบลบ 3,000 ครับ
โอเคครับเดกุครับ 4,000 ครับ
เอาหัวส้มไปบล็อกเลยครับ
นี่ผ่านครับ เออ
เข้า turn จัว
คามินาริโดน nerf ครับ
เอ็กตาดอจัว
มาตีกูตีมาตี 18,000
เต็มเลย
ขึ้นหน้าเลยครับ ความลับ
พักผ่อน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 
บิดครับดู top ปึ๊บเป็นหน่วยศูนย์เอาขึ้นมือ
เฮ้ยใช้มือศูนย์คุณเยอะจังครับ
บิดครับดู top
มันเรียกมา
อุ้ยเป็นหน่วยศูนย์เอาขึ้นมือ
บังเอิญจังเลย
อันนี้บังเอิญจริง
แม่งเลย
ใจหนึ่ง ลงครับ ใจหนึ่ง
ซื้อขนม20 บาท
ลงครับ
เฮ้ยใช้เทคไหมครับ
นั่นสิดู top ไว้บนหรือไว้ล่างไว้บนครับ
โอเคครับ
เอาโดนซากิ
โอเคเอฟเฟกของคนนี้ครับบอกว่าถ้ารีมูฟเรามีการ์ด10ใบหรือเรามีหน่วยศูนย์2ใบในรีมูฟจะเป็น damage 2ครับ มี9ใบแต่มีหน่วยศูนย์2ใบเป็น damage 2ครับแล้วก็อีกเทคนึงบอกว่าถ้าในรีมูฟเรามีหน่วยศูนย์4ใบขึ้นไป
ได้กัน
มีเกินครับก็จะเป็น impact
โอเคครับ2 damage 1 impact
ใช่ครับ2 damage 1 impact โคตรเก่ง
พลังใหม่กับบังไคร่างใหม่ยังไม่ใช้สักที
ไปเลย 4,200 damage 1 impact ครับ
อิดะคุงบล็อกครับ
เอาไปนี่นะครับมันอยู่ใกล้มือดิ
ไปนี่นะครับ
นั่นแหละ
จวดหนึ่งครับ
โอเค 4,000ตีครับ
ให้ก่อนครับ
ใบนี้ครับมันอยู่ห่างจากชาวบ้านเขา
เก็ตขึ้นมือ
4,000ตีครับ
อันนี้อะไรครับ
ถ้ารีมูฟหน่วยศูนย์จะบวก 2,000
มือกี่ใบครับ
โอ้ย4ใบ
4ใบนะครับ คามินารีบล็อกครับ
ตีครับมาตีรีมูฟหน่วยศูนย์จากมือ บวก 2,000 ครับเป็น 4,000
เด็กกูบล็อกครับ
โอเคผ่านครับ
มาเดินเจอครับ ขึ้นหนึ่งครับ
ลุกทั้งบอร์ดเลย
ขึ้นสองครับ คามินารีครับ
ยาอ๋อยัง
เดี๋ยว อิดะคุงครับ ต้องปิดหนึ่งช่องให้ได้ครับ อ๋อ ตอนนั้นครับ
ไม่ได้
โอเค
แล้ว
โอชโกจังครับ เดอิดะคุงครับ
เอ้ยมาแล้ว
ลงมา6,000 impact ครับ
โอเคครับ
แล้วก็เทคเพิ่มเติมครับสามารถทิ้งห้อง A 1คนครับเพื่อลงเดกูจากหลุมได้ครับ ทิ้งครับ
เฮ้ยทิ้งตัวเองด้วย
สมแล้วให้เป็นเด็กหาเพื่อน
ระวังจะจับนะครับ
แม่งตามได้ครับคนเดียว
อันนี้หนึ่งได้ อันนี้หนึ่ง
5,000 impact ครับ
อ่ะ impact เข้ามาเลยครับ
เอาผมขอไปกลางครับ
ฮัจจ้าเก็ตขึ้นมือครับ
แค่เช่าผมผ่านเลย
โอเคเข้าเลย จั่วหนึ่ง เอ็กตาดอ เอ็กตาดอ จริงๆไม่ต้องเอ็กตาดอก็ได้นะ
ตอนแรกผมมาคิดอย่างนั้นเลยพี่
เฮ้ยไม่ต้องเอ็กตาดอไม่เอ็กตาดอครับ บิดครับดู top
บิดเลย
อุ้ยเป็นหน่วยศูนย์เอาขึ้นมือ บิดครับดู top อุ้ยเป็นหน่วยศูนย์เอาขึ้นมือ
What the
ใจหนึ่งครับ
นี่เปิดไม่เจอหัวส้มเลย
เทสกาเทนโจ
ไปแล้วอีดาบ
เกมติกาเทนโจ
หาเสียงก็ไม่เว้น
แทงยับเลย
เกมติกาเทนโจ
ขี้โกง
ขอบคุณที่ชมครับ มันขึ้นมือมา3ใบอะไม่รู้ทำไงมัน
เมื่อกี้ก็หน่วยสูงขึ้นมี2ใบไม่สกัดเป็นโชว์มี3ใบครับ
เกลียเลย
ผมถือไว้บนมือ3ใบอะก่อนเลยนะ
ผมว่าไม่ใช่
2 damage 1 impact ครับ
ซื้อจังครับ
ใบล่างครับ
คนแล้ว
คัลเลอร์ครับนี่ไงผมเจอแล้วเดกุ
ต้องทำที่แน่
ผมไม่ชอบป่าวะ
เฮ้ยคุณดูถูกป่าเอาตัวประกอบหัวส้มไปนี่แน่ ขอบคุณมากครับ
โคตรดุ
แม่งเลยหาตามเพื่อนไม่สำเร็จ